ครับรองสารวัตรกองบัญชาการสืบสวนบกนหก น้อง ชื่อนายชัยนันท์หลาบนอกใช่ไหมครับ เลขบัตรประชาชนหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหกสองสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ถูกต้องตามนี้เนาะ ครับ เอ่อ นี่เป็นหมายศาลอาญาที่สองสามห้าแปดทับสองห้าหกหกสองห้าหกห้า ลงวันที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกห้า ด้วยพนักงานกองกำกับการ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้า พันตำรวจโทสุพจน์คำวงศาผู้ร้อง ด้วยนายชัยนันท์หลามนอกซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันอ้างยี่ร่วมกันเป็นซ่องโจร ร่วมกัน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและร่วมกันฟอกเงิน กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่า นายชัยนันท์หลาบนอก ได้หรือน่าจะทำความผิดอาญาซึ่งมีโทษอัตราสูงเกินสามปี สอง ได้หรือน่าจะกระทำความผิดอาญาที่มีเหตุอันสมควรว่าจะหลบหนี ไม่และไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เพราะฉะนั้นให้จับกุม นายชัยนันท์หลาบนอก เลขบัตรประชาชนหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหกสองสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ที่อยู่บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดหมู่หกตำบลส้มป่อยอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ ไปส่งที่กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้า นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกห้า เป็นต้นไป น้องชัยนันท์ต้องถูกจับนะ ตามหมายจับศาลอาญานี้นะครับ ทีนี้เป็นสิทธิ์ที่น้อง ที่ผู้ต้องหาจะจะต้องรู้รับรู้ไว้
รับรับเป็นบุคคลตามหมายจับไหม รับเป็นบุคคลตามหมายจับป่ะ ตรงไหมบัตรตรงไหม
ตรงไหม
ตรงครับ
ชื่อตรงเลขบัตรประชาชนตรงนะเป็นบุคคลตามหมายจับจริงๆนะไม่เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อน น้องต้องถูกจับนะครับน้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การของน้องจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีน้องมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งที่จะเป็นทนายความ แล้วก็ข้อสามน้องมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติหรือบุคคลซึ่งไว้วางใจทราบ จะแจ้งให้ใครทราบ
แจ้งให้อาจารย์
อาจารย์ชื่อ
อาจารย์
อาจารย์ปิ่นมณี
เกี่ยวข้องเป็นอะไรกับเรา
เป็น อ่า ถ้าพูดตามจริงๆก็คือแกเหมือนมาเป็นแม่ผม
อ๋อเราเคารพเป็นแม่
ครับ
เราเคารพเป็นแม่เนาะ ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ใช้โทรศัพท์นะเดี๋ยวให้โทรหาได้
หาลูกมันก่อน